สวัสดีครับ ผมปิยวัฒน์ การจนรัตน์ตำแหน่ง Brand Assist Manager จากบริษัท Wisco Alliance นะครับ ทางเรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายวาล์วครบทุกวงจรมากกว่า 25 ปี วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวสินค้าที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกอีกด้วย นั่นก็คือแบรนด์ DeVal นั่นเองครับ และครั้งนี้เรามาทำความรู้จักกับ Butterfly Valve ของแบรนด์ DeVal Series 50 กันนะครับ ว่าของเรามีจุดเด่นและสเปคอะไรเหมาะกับการใช้งานอุตสาหกรรมไหนบ้าง ไปชมกันครับ และนี่คือคลังสินค้าที่ได้รับมาตรฐานในการสต็อก Valve แบรนด์ชั้นนำของโลก อีกทั้งยังมีสินค้าพร้อมส่งให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วทันใจอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Butterfly Valve DeVal Series 50 รู้จักกันมากขึ้นหรือยังครับ หากใครสนใจแบรนด์ DeVal สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือแอดไลน์มาที่ @wiscogroup ของเราได้เลยนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นแบรนด์ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของ Wisco สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงวาล์วนึกถึงเรา Wisco Alliance สวัสดีครับ